รอตรงนี้สักครู่นะครับ
ตอนนี้นะคะกลุ่มภาคประชาชนค่ะ
เดี๋ยวรอข้างในให้พร้อมกัน เดี๋ยว
ในนามของกลุ่ม Respect My Vote นะคะ เดินทางมาที่รัฐสภา เพื่อยื่นหนังสือต่อประธานรัฐสภาและประธานวุฒิสภานะคะ ให้สมาชิกรัฐสภาค่ะเคารพเสียงของประชาชนนะคะ ในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองในวันพรุ่งนี้ค่ะ
การเดินทางมายื่นหนังสือวันนี้นะคะทางกลุ่ม Respect My Vote ค่ะได้มีข้อเรียกร้องต่อประธานวุฒิสภาในฐานะรองประธานรัฐสภาผ่านไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาสี่ข้อค่ะ หนึ่ง ให้สมาชิกรัฐสภาดำเนินการลงคะแนนเสียงเลือกนายกรัฐมนตรีให้กับผู้ที่ถูกเสนอชื่อโดยพรรคการเมืองที่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อยืนยันหลักการเสียงข้างมากตามระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา สอง ให้สมาชิกรัฐสภาหลีกเลี่ยงการลงมติด้วยการงดออกเสียงเนื่องจากการลงมติดังกล่าวจะเป็นผลให้เสียงข้างมากของสภาผู้แทนราษฎรถูกขัดขวางและถือเป็นการปฏิเสธผลการเลือกตั้งมีแต่จะทำให้เกิดทางตันทางการเมืองและทำให้ประเทศไทยอยู่ในสภาวะที่ไม่มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ข้อที่สามเสียงของสมาชิกวุฒิสภาจะต้องไม่ถูกนำไปใช้เป็นข้อต่อรองทางการเมืองให้มีนายกรัฐมนตรีคนที่ผู้มีอำนาจอยากได้แต่ประเทศไทยต้องมีนายกรัฐมนตรีตามที่ประชาชนแสดงออกผ่านไปคูหาเลือกตั้ง และข้อที่สี่ค่ะขอให้สมาชิกรัฐสภาทุกท่านช่วยรับฟังความต้องการหรือความคิดเห็นที่แตกต่างของประชาชนด้วยความอดทนอดกลั้นไม่แสดงท่าทีข่มขู่คุกคามหรือแสดงท่าทีเป็นศัตรูกับประชาชน ซึ่งทางกลุ่มก็ยังไม่ยืนยันนะคะว่าวันพรุ่งนี้ในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบสองนั้นจะเดินทางมารับฟังในพื้นที่การชุมนุมที่ทางกรุงเทพมหานครอนุญาตให้มีการจัดการชุมนุมได้หรือไม่ค่ะแต่ว่าพวกเขาก็บอกว่าจะรณรงค์ให้ประชาชนนั้นรับฟังหรือว่าติดตามการอภิปรายวันโหวตเลือกนายกรอบสองผ่านทาง แฮชแท็ก Respect My Vote ค่ะ